ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กับทางด้านของ ไอ ดี บินดูเราเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เป็น ไอ ดี บินดูคือ ยังไงล่ะมัน มันไม่สนว่าใครจะอยู่สูงแค่ไหนอ่ะขอแค่ไม่มีการบินกับตัวบินเก่งกว่ามันนะมันเราอยู่หมดเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทีมเหมือนเดิม ทีมก็น่าจะเหมือนเดิมนะมีทางด้านของตัวกินโทกิอยู่สองตัวเนาะแล้วก็มีทางด้านของตัวบินอยู่สองตัว แล้วก็ตัว damage ของทีม หลักๆผมว่าน่าจะมาจากทางด้านของ อะไรตัวของ ไอ แม่ชีนะครับแม่ชีเจสสิก้าแม่ชีแล้วก็ อีกตัวน่าจะเป็นทางด้านของแบบว่า damage ตีป้อมหลักๆน่าจะเป็นของตัวของกบนะครับกบลีโอนาร์ดแล้วก็เป็นทางด้านของเซเอลลี่นะครับเอลลี่ช้างน้อยเออ <laughs> มีสองตัวนี่แหละที่แบบว่าเป็น damage ตีป้อม ให้มาเป็นทางด้านของไอดีบินดูของเรา <laughs> คนอื่นมีบินดูนะของเรามีบินมีบินดูอ่า <laughs> โอเคครับเรามีคนนกอยู่สามสิบเก้าคนเนาะเราไปแลกทางด้านของ อีเวนต์มาก็ได้มาเพิ่มเป็นสามสิบเก้าเฉลี่ยตกครั้งละสองก็จะมี ก็จะได้เป็นสิบเก้าครั้งเนาะเรา จะได้เล่นอีกสิบเก้าครั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบเก้าครั้งเนี่ยเราจะชนะไปกี่ครั้งแล้วก็เราจะแพ้ไปกี่ครั้งสำหรับอันเนี้ยแต่ว่าจะขอเลือกทีมตีหน่อยนะอ่าเพราะว่ามัน ก็มีทางด้านตัวของการบินนะทุกคนก็จับไตกันได้ว่าเออทุกวันนี้เขาเล่น ในทางบินเขาก็ได้เอาทางด้านของการบินมามากันอ่า อ่าสำหรับโคโรโบนะครับก็ออกมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเป็นทางของ dungeon ที่เราพูดกันไว้แหละแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นธาตุไม้หรือว่าธาตุน้ำหรือธาตุไฟแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทางของไหวพริบหรือว่าว่องไวหรือว่าเป็นทางของพลังส่วนมากจะเป็นทางด้านของผมว่านะน่าจะเป็นทางของอืมสายพลังมากกว่านะสำหรับโคโลโบที่มาที่ที่จะมาถึงนะอ่าผมเดาๆไว้นะน่าจะเป็นสายพลังอ่า โอเคครับกลับมาเข้าทางด้านของ ไอ ดี บินดูเรามาเดิมเรามาไต่ทางด้านของ บี พี เนาะตอนนี้เราอยู่ที่เงินนะครับเงินหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นไปอยู่ ที่เท่าไหร่สำหรับทางด้านของ ไอ ดี บินดูอ่ะมาครับขอรีหาก่อน พูดมาเยอะละอ่าเจอตัวของ บอสมืดนะครับอืมเกียร์ก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับเป็นเกียร์กบแล้วก็สำหรับเกียร์นี้ก็ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยคนดู เป็นสายมืดทั้งหมดเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิมีทั้งของตัวบินอยู่เป็นตัวของดีโอนาร์ดบินเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาสอยกันเลย เราจะมาสอยทางด้านของบอสมืดให้ดูอ้าวเครือข่ายมันเสถียรอีก <laughs> เดี๋ยวผมจะมาสอยเลยเพราะว่า ใครไม่มีการบินอ่ะเสร็จผมหมดอ่ะสำหรับทางด้านของไอดีนี้มันเอาอยู่จริงๆนะ จากคราวที่แล้วก็น่าจะเห็นกันมาอยู่อ่ะ อืม อื้อหือมีเพื่อนมาสมทบด้วย <laughs> อ่าเขาแช่แข็งมาแล้วก็ ทำการใส่โล่นะครับ เพื่อไม่ให้เขาตีฟรีเราได้อ่า เดี๋ยวผมขอ stop ก่อน ผ่อนเสียงเกมก่อนมันแรงเกินไป อ่ะ โอเคครับต่อเนื่องกันไป มันก็ยังแรงอยู่ดีอะ เขาพัดมานะครับเดี๋ยวรอให้มัน stun หยุดก่อนแล้วเราค่อยพัดกลับนะครับสำหรับ trick แล้วก็เราก็ทำการแช่แข็งเข้าไปเลยนะครับอ่า เป็น trick เล็กๆน้อยๆอืม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไอดีนี้มันดูจริงๆไม่ว่าใครจะตึงแค่ไหนอ่ะ ไอดีนี้มันเอาอยู่ <laughs> ใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะแต่ว่าเลือกตัวของบินมาดีๆหน่อยอ่าไม่ใช่ว่าจะเอาตัวไหนมาก็ได้ เดี๋ยวขอปรับเสียงลงอีกนิดนึงเสียงมันดังเกินไป โอเคครับเดี๋ยวมาดูต่อไปรีหากันเลย อือหือเป็นโบนัสคูณสองไม่ได้หรอกไม่รู้ว่ามันจะเอาทีมอะไรมาให้เราตี สำหรับตัวนี้มีทางของการบินนะครับเป็นของ ผีจีนไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โหเขามีการบินอยู่สองตัวคงจะไม่ไหวแล้วคนดู เดี๋ยวขอรีไปก่อน <laughs> มันเอาไม่ไหวอ่ะมีการบินอยู่สองตัว สำหรับตัวนี้ก็จะมีทางด้านของ อะไรไหมล่ะเป็นทางของการบิน ตัวนี้ไม่มีการบินจะมีทางด้านของ สล็อตเนาะ เป็นสล็อต อืมคิดว่าจะเอาอยู่ไหมเนี่ยคนดู แล้วก็มีทั้งของ เอเลนด้วยเอเลนเอเลนนี่มันจะกระโดดมาทางหลัง <laughs> เอาอยู่เดี๋ยวคอรีก่อนคอรีก่อน เราชนะไปหนึ่งครั้งแล้วนะคนดูเดี๋ยวขอ หา ทีมตี อันนี้คิดว่าจะไหวไหมเนี่ยคนดูมันมีทางของตัวบินดุแสงเนี่ย มันอัพไปที่สิบเก้าแล้วนะ ไม่ไหวแล้วคนดู หรือว่าไหววะ เดี๋ยวขอรีรีครั้ง <laughs> อีกครั้งก็จะมาเจอทางด้านของบอสมืดแล้วก็คุณกิน อื้อหือมันตึงเกินไป <laughs> มัน อันนี้น่าจะได้ไหมเดี๋ยวลองดู <laughs> มันเป็นดีอะไรล่ะมันเป็นดีสร้างใหม่เนาะมันก็จะเลือกตีหน่อยอ่ะ ไม่ว่ากันเนาะ มาครับคนดูจะไหวหรือเปล่า ไอ ดี นี้มีทั้งของคุณจีนสองตัวเป็น ไอ ดี บินดูอะแล้วก็สำหรับ ไอ ดี หลักมีทั้งของบอสมืดอยู่สองตัว <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทำไมมันถึงไม่เอาตัวอื่นมาให้ผมเล่นบ้างก็ไม่รู้เอาแต่ตัวซ้ำมาให้ ปั้นก็จะไม่รู้จะปั้นยังไงแล้ว โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลืมดูลืมดู เอ้า พลาดเลยก็ดู <laughs> ไม่น่าไปกด พัดมาให้มันเลย เขามีบินดุกว่าคนดู เลือดป้อมเรา เหลืออยู่ที่ เราชนะ เราตีเร็วกว่าคนดู ชนะเฉย <laughs> ผมบอกแล้วไอดีนี้มันเอาอยู่ ชนะไปสองนะจากสิบเก้าครั้งเออเรื่องขั้นว่าทองแล้วเดี๋ยวดูว่าจะขึ้นทองที่ไหนจะขึ้นทองหนึ่งไหม อ่า สำหรับตัวนี้มีการบินหรือเปล่าไม่มีแต่ว่าตึงอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอรีก่อน ไอ ดี นี้ไม่มี อุยแต่เขามีทั้งของตัวซากุระเอ้ยซากุระก็ยังเป็น เออ ร่างยังไม่ใช่ hyper เขาเรียกว่าร่างอะไรนะ เดี๋ยวขอ ลองดูขอเสียงดูนะคนดู <laughs> เอาอยู่จริงนะไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าสำหรับตี้นี้ ก็จาก ซีซั่นเมื่อกี้เนาะเขาก็ บ่นกันว่าบอท โหดบอทเก่งเกินไป จี เอ็ม ปรับหน่อยสำหรับมาซีซั่นนี้ผมคิดว่า ทางของ จี เอ็ม เขาน่าจะได้ปรับทางของบอทใหม่แล้วนะเพราะว่า จากเล่นจาก ไอ ดี หลักอะ จากสิบครั้งก็ชนะอยู่ ห้าหก ครั้งเนี่ยก็ชนะขึ้นมา ชนะขึ้นชนะขึ้นมาอยู่เยอะเลยแหละเพราะว่าจากคราวที่แล้วเนาะเราเล่นไปสิบครั้งแพ้ไปละ แปด แปดครั้งชนะไปสองเออ เอาอยู่ไหมเนี่ยคนดู ขอแชร์ไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย สำหรับ ไอ ดี บินดูของเรา อืม แล้วก็โคโลโบนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิวมาให้ดูว่ามัน จะเก่งแค่ไหนนะเพราะว่าผมมีทั้งของตัวกาชาเยอะอยู่ตัวกาชาจาก ไอ ดี ทดลองเนาะเรามีอยู่สามร้อยกว่าใบสามร้อยยี่สิบกว่าใบแหละอ่า <laughs> จะได้อีกแล้ว อ่า ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้คนดูมารีวิวก่อนนะไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมไปสุ่มมารีวิวให้คนดูดูก่อนว่ามันควรสุ่มหาดีไหมหรือว่าไม่ควรสุ่มเพราะว่าถ้าไม่ควรสุ่มก็เก็บตั๋วกาชาเก็บทางของ รูบี้ไว้ไปสุ่มหาของเดือนถัดไปแหละ ว่ามันจะได้ใช้อยู่ เพราะว่าเราไม่รู้อ่ะมันเป็นทางด้านของโคลาโบออกมาใหม่เนาะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางว่าจะเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปสุ่มหาให้คนดูดูก่อน ทางนี้มีทางของเจม กันบิน เป็นตัวใหม่เนาะ อ่า สำหรับไอ เทมนี้โอ้โห ตึงจัดมีทางด้านของ อะไรล่ะการบินอ่ะมีเซรี หมากรุกการบิน ใครบินดุไม่สน <laughs> เอาไม่ มาไหมคนดู สำหรับ ไอ ดี นี้มันจะตึงเกินไปไหม <laughs> โอ้โหเข้ามาเก้านาทีแล้วนะเนี่ย เก้านาทีแล้วคนดู ไอ ดี นี้ได้ไหม เขามีเพิ่มแร่ร้อยจากของซากุระนะแล้วก็มีทางของไมกี้ เป็นทางข้างของหยุดห้าเราไม่มีทางด้านตัวของหยุดห้าเราเลยก็ไม่ทำการโจมตี ไม่ไหวหรอกคนดู <laughs> เลือกตีหน่อยนี่เจอตีเลือกตีละเจอที่ บัตรส่งมาละอ่ะ <laughs> ชนะหรือเปล่าจะชนะเขาได้หรือเปล่าคนดู มาเลยครับ อ่าอ่า ก็ดูไม่มีอะไรทำก็กดไลค์ให้ผมก็ได้นะไม่งั้นก็คอมเมนต์ก็ได้ กดไลค์กดซับก็ได้แต่ไม่ต้องกดแชร์นะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนอื่นรู้เยอะ <laughs> เดี๋ยวมีคนรู้เยอะ เดี๋ยวจะกลายเป็นคน <coughs> มาดิครับผมไม่ได้กลัวเลยนะสำหรับคุณเนี่ย <laughs> ชนะอีกแล้วชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย อืม ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชนะมาสี่ครั้งแล้วนะคนดู อืมยังไม่แพ้เลย มาดูว่าจะชนะอีกหรือเปล่ากับทางด้านของ ไอ ดี บินดู คนอื่นมีบินดุ เขา ของเรามีบินดุไม่ใช่ดิของอื่นมีของคนอื่นมีบินดุของเรามีบินดุ <laughs> อ่าไอดีนี้มีการบินนะมีทางด้านของบอสผู้กันเป็นการบิน อ่าสำหรับสายมืดก็ควรจะมีติดทีมไว้ ไอดีนี้มันก็ตึงเกินไปคนดู ไม่ไหวหรอก เพราะว่าจะบ่นคนเดียวเป็นส่วน มากนะ อ่าเป็นจำนวนมากเลยแหละ ไอดีนี้ก็เป็นการบินแล้วก็มีทางด้านของอารัม แล้วก็มัธยมเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วก็มีทางด้านของชินชินจัง จัดไปครับคุณดูโอ้โห ชนะมาสี่ตาติดแล้ว กิวก็ยังเปิดรับอยู่เหมือนเดิมนะคนดู กิวอะศูนย์ TD_ZERO เก้าอะแต่ว่าต้องได้ขอมานะ ไม่ได้ทำการเปิดเป็น open ละไม่ได้ทำการ เปิดเป็น open สาธารณะแล้วเรา ทำการ คัดกรองคนละ เพราะว่ามันมีทางด้านของคนเข้ามา เฉยๆอะไม่ทำอะไรให้ประโยชน์ในทีมเลย ผมก็เลย ปิดกั้นในทางของคนที่จะเข้ามาอยู่กิวเฉยๆอะไม่ทำอะไร ให้กับทีม แต่ว่าคนดูก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่ครับผมอยากเข้ากิวกับพี่ด้วย ผมก็จะบอกคนดูว่า แอดมาเลยครับคนดูแอดเข้ามากิวเลยเดี๋ยวผมไปกดรับให้เดี๋ยวผมไปกดอนุญาตให้ว่า จะ อะไรโอ้โหคนดูมันตึงจังวะ <laughs> แพ้ครับแพ้หนึ่งชนะสี่ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมขอติ๊กไว้ก่อน ชนะสี่เนาะชอชนะ พอหนึ่ง อืมมันก็มีแพ้กันบ้างแหละไม่ใช่ว่ามันจะชนะรวดเดียวเลย ผมอยากได้ทางนั้นตัวของสล็อตนะผมว่าจะเอามาเล่นคู่กับทางด้านของ คนกินเนาะแต่ว่าไม่ได้มันก็พลาดไป บอดเมื่อมีโดนแน่นอนอะแซ่ แซ่ฉันจะเอามาเคี่ยนตูดเธอ ไม่ไหว มันมีเพิ่มแร่พันธุ์ skill ใหม่ผมว่าน่าจะมีทางด้านของต้านแร่พันธุ์มาด้วยเนาะต่อต้านแร่พันธุ์ อ่าหมุนไปอีกหมุนไปอีกคนเล่นเยอะมั้ง โอ้โหสิบสี่นาทีแล้วคนดู ทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้ ตาสุดท้ายแล้วนะคนดู ถ้าจะเล่นแบบว่า ให้คนนกหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวหรอก <laughs> เอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ด้วย <laughs> อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไปผมว่าคนดูดูไม่จบหรอกใครดูมาถึงตอนนี้ก็สุดยอดมากแล้วผม นับถือใจท่าน ท่านคือผู้ที่ เก่ง <laughs> ส่วนมากดูแค่แป๊บเดียวแหละ เฮ้ยอันนี้มันเป็นใครเขาก็กดหนีไปเลยเขาก็ไปดูทางด้านของช่อง คน ทำเป็นนู่น ก็คงไม่มีใครมาดูทางด้านของช่องทำไมหรอก อ่าจะได้หรือเปล่าคนดู หืมกดทางด้านของอันนี้ผิด ผมกดของเป็นอมตะก่อนกดโล่ เอ้ย จะชนะหรือเปล่าคนดูตาสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เอาดีอีหลาตีมันไปเลยอีหลา เฮ้ยเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยคนดู <laughs> ผมอาจจะแพร่มคนเดียวเยอะไปหน่อยนะคนดู เฮ้ยใกล้ละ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 อีกนิดเดียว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  สไตร์ชนะไปห้าแพ้ไปหนึ่ง เล่นมาหกเกม <laughs> อ่ะคนดู ผมก็จะมีแค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำไปมากกว่านี้ละ กิวนะครับยังเปิดรับอยู่เหมือนเดิม อ่ะกิวกิวกิว เดี๋ยวเอากิวให้ดู ยังเปิดรับอยู่เหมือนเดิมนะครับคนดูกิว TD_ZERO เก้านะครับตอนนี้มีทางของพี่ยูสุนะครับเป็น ตัวตีให้เราเลยเพราะว่าเป็นทางของผู้เล่น อืมผู้เล่นเก่าอ่ะผมคิดว่านะไม่รู้ว่าเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่น่าจะผู้เล่นเก่าแหละเนาะ <laughs> อ่ะคนดู ใครดูมาถึงตอนนี้ก็เก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูใหม่ฮะสำหรับทางด้านของ ไอ ดี บินดุ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ